ค่ะวันนี้อยู่กับเจที่แพนด้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีรถเข้าใหม่นะคะ หายากมากๆนะคะ นั่นก็คือ NISSAN TEANA 200 XL ปี 19 นะคะ สีดำคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำแล้วก็มีโครเมียมชิ้นใหญ่นะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีตัวในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็กล้อง 360 องศา เข้าไปชมภายในค่ะ ภายในเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ หนังสีดำนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆ พร้อมซันรูฟค่ะ แล้วในส่วนของจอนะคะ ก็มี CD MP3 นะคะ แล้วก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในส่วนของในแถวที่ 2 นะคะ ในส่วนของแถวที่ 2 จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ห้องโดยสารกว้างแล้วก็มีแอร์2ตำแหน่งนะคะ โอเค ส่วนดีไซน์นะคะ ก็เรียบหรูดูดีตามแบบฉบับ NISSAN TEANA ค่ะ ด้านหลังจะเป็นกระจังหน้ากระจังหลังนะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังอยู่ทางด้านนี้เซ็นเซอร์ถอยนะคะ แล้วก็ไฟดีไซน์สปอร์ตด้วยค่ะ ในส่วนที่เป็นรถหายากสุดๆนะคะ Nissan 200 XL นะคะ สีดำนะคะ ปี 2019 นะคะ สีดำคันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 90,000 กิโลเมตร ทาง Panda ขายอยู่ที่ราคา 535,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่ต้องการรถรุ่นนี้นะคะ จองล็อกสิทธิ์ก่อนใครได้เลยนะคะ ที่ Panda Speed ค่ะ